สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันเหมือนเดิมกับผมปาล์มสามบาทห้าบาท ในเช้าวันจันทร์ที่ฝนตกแบบชุ่มฉ่ำเลยครับ ก็วันนี้ Blues Today ครับ เดี๋ยวมีข่าวของเชลซีมาฝากเยอะแยะมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของดูซานวลาโฮวิช แล้วก็โรเมลูลูคาคูครับ ที่สุดท้ายแล้วจะจบอย่างไรนะครับ แต่ก่อนที่จะไปติดตามข่าวในวันนี้ครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับ แรงท้าฝนกับราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียง หกจุดเก้าเก้า แสนบาทครับ ตอกย้ำ เอ็ม พี วี สุดคุ้มค่า พร้อมขับฟรีถึง เก้าสิบ วันครับ ผ่อนเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มีจำนวนจำกัดนะครับ ใครสนใจสามารถไปดูกันได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็เรดเลมอนโซดา มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่นอีเลฟเว่น นะครับ ใครที่ขับรถแล้วมีอาการง่วงหรือว่าเหนื่อยล้านะฮะ ก็แนะนำเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาเลยครับ ที่จะทำให้สดชื่นตลอดการเดินทางนะครับ ข่าวที่น่าสนใจครับ ไปเริ่มกันที่บทสัมภาษณ์ของโนนี่มาดูเอเก้ครับ ตอบ สื่อเรื่องเกี่ยวกับถ้าต้องเล่นในสนามแห่งเดียวไปตลอดชีวิตจะเลือกสนามไหนนะครับ มาดูเอเก้บอกว่าซานติโกเบอร์นาบิวครับ เป็นสนามที่เป็นที่น่าจดจำ แม้ตัวผมเองยังไม่เคยไปที่นั่นครับ แต่ก็อยากเล่นในสนามนั้น แต่เป็นการเล่นให้กับเชลซีในการเจอทีมอื่นนะครับ ก็หลายคนนี่เห็นแกตอบนี่ตกใจนะฮะ อยากไปเล่นเบอร์นาบิว ไม่ได้อยากไปย้ายไปอยู่มาดริดนะครับ แต่อยากเล่นกับเชลซีนี่แหละ แต่ไปเล่นที่เบอร์นาบิวนะครับนอกจากนี้มาดูเอเก้ครับยังพูดผ่านวิดีโอบน ไอ จี ระหว่างการฉลองแชมป์นะครับ ก็บอกว่าพวกเราจะกลับไปที่เชลซีครับ โควิลก็เช่นกัน ฟังนะผมจะทำให้แน่ใจเลยว่าเขาจะกลับไปด้วยกันนะครับ เมื่อวานนี้ใครเห็นก็ตกใจฮะ เพราะว่า action ของเลวายโควิลนี่มีสะอึกนะครับ แต่เชื่อว่าอย่าไปซีเรียสมากนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นช่วงเวลาที่อาจจะไม่เหมาะสมทำให้โควิลไม่กล้าตอบอะไรฮะ เพราะว่าเห็นแฟนเชลซีบอกว่าเอ้ย action ของโควิลนี่ดูเหมือนจะ ไม่อยากอยู่เชลซีหรือเปล่านะฮะ อย่าเพิ่งไปตีความแบบนั้นนะครับ ส่วนข่าวซื้อขายนักเตะครับ มีรายงานว่าทีมอัลอิติฟาคครับ ที่มีเจอราร์ดคุมทีมเนี่ย สนใจในตัวของปีแอร์เอเมริกโอบาเมยองกองหน้าของเชลซีนะครับ คนนี้นี่แฟนเชลซีบอกเมื่อไหร่จะย้ายออกไปสักทีนะฮะ ก็หวังว่าอัลอิติฟาคจะเอาไปนะฮะ ขณะที่แมตต์ลอครับ รายงานว่าอินเตอร์มิลานเนี่ยกำลังเตรียมข้อเสนอประมาณ สามสิบห้า ล้านปอนด์สำหรับดีลของลูกาคูรวมกับโบนัส และหวังว่าจะเพียงพอที่จะโน้มน้ำใจของเชลซีด้วยนะครับ ตัวลูกาคูเองเนี่ยมั่นใจกับอินเตอร์ว่าจะอยู่กับทีมนะครับ โดยไม่มีความตั้งใจจะย้ายไปยูเวนตุส อย่างไรก็ตามครับ เขาไม่ยอมรับข้อเสนอจากอัลฮิลาลครับ เพราะมุ่งมั่นในการกลับไปอยู่กับอินเตอร์มิลานนะครับ ส่วน Daily Telegraph ครับบอกว่าลูกาคูเนี่ยยินดีลดค่าเหนื่อยราวๆหนึ่งล้านปอนด์ต่อปีครับเพื่อเปิดโอกาสในการย้ายไปอยู่กับอินเตอร์มิลานที่คาดว่าจะยื่นข้อเสนอซื้อตัวอีกครั้งในช่วงสัปดาห์นี้นะครับ ฝั่งของอัลเฟรโด พาดูล่านะครับก็เป็นนักข่าวในอิตาลีเนี่ยบอกว่าเชลซีแทบรอไม่ไหวที่จะขายลูกาคูครับแต่ก็มองว่าตัวเลขสามสิบห้าล้านปอนด์บวกโบนัสเนี่ยมันน้อยเกินไปในขณะที่ตัวนักเตะเองเนี่ยก็ต้องการไปแค่อินเตอร์มิลานไม่ได้อยากไปยูเวนตุสนะครับ นอกจากนี้ครับทางอัลเฟรโด เพดูล่านะครับยังบอกว่าโปเชติโน่เนี่ยได้แสดงความสนใจในตัวดูซานวลาโฮวิชครับและได้บอกกับเชลซีแล้วนะครับมีความเป็นไปได้ที่ในสัปดาห์หน้าสโมสรเนี่ยจะติดต่อหารือเกี่ยวกับตัวของนักเตะนะครับ ส่วนฝั่งของกาเซต้าเดโลสปอร์ตครับก็ตีไว้เป็นลือไว้ก่อนนะฮะบอกว่ายูเวนตุสจะใช้ประโยชน์จากความสนใจของเชลซีในดีลดูซานวลาโฮวิชโดยขอแลกตัวลูกาคูบวกเงินกับยี่สิบห้าล้านยูโรเพื่อเป็นข้อเสนอนะครับก็เชื่อว่าข่าวนี้มีโอกาสลือสูงนะฮะเพราะดูเหมือนว่าลูกาคูเนี่ยไม่ได้อยากไปยูเวนตุสนะครับ ส่วนฝั่งของฟุตบอลลอนดอนครับก็บอกว่ายูเวนตุสเนี่ยได้แจ้งกับเชลซีแล้วครับว่าสามารถซื้อตัวดูซานวลาโฮวิชได้แต่ขอเป็นเงิน ยี่สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านปอนด์บวกกับโรเมลูลูคาคูแนบมาด้วยนะครับ ส่วนฝั่งของตุตโต้สปอร์ตครับรายงานว่าเชลซีเนี่ยแจ้งกับอินเตอร์มิลานว่ายูเวนตุสเนี่ยกำลังสนใจโรเมลูลูคาคูครับเพื่อบีบอินเตอร์ ให้ยอมจ่ายเงินเพิ่ม แล้วก็ยูเวนตุสรู้สึกโกรธมากที่เชลซีทำแบบนี้นะครับแต่ว่าข่าวเมื่อช่วงประมาณสัก ตีหนึ่งบ้านเรานะครับตีหนึ่งบ้านเราเป็นรายงานจากเดวิดออนสตีนใน Facebook นะครับแต่ว่าใน Twitter ผมยังไม่เห็นนะฮะบอกว่าเชลซีมีดูซานวลาโฮวิชเนี่ยอยู่ใน list เป้าหมายที่เป็นไปได้ตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วนะครับยังคงมีความเป็นไปได้สูงที่วลาโฮวิชจะย้ายออกยูเวนตุสในช่วงซัมเมอร์นี้ยังไม่มีการเสนอราคาอย่างเป็นทางการจากเชลซีครับแม้จะมีบางรายงานก็ตามนะฮะคาดว่าค่าตัวจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบห้า ล้านยูโรนะครับซึ่งถ้าเราติดตามข่าวยูเวนตุสเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีข่าวว่ายูเว่เนี่ยถูกแบนห้ามลงแข่งในฟุตบอลยุโรปนะครับเนื่องจากมีปัญหาเรื่องของการปรับเปลี่ยนบัญชีนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยใน ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์เนี่ยยูเว่ก็จะไม่ได้เล่นด้วยเพราะฉะนั้นสถานะก็จะใกล้เคียงกับเชลซีเลยครับคือไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรปก็เป็นไปได้ว่าดูซานวลาโฮวิชก็อาจจะตัดสินใจย้ายออกจากยูเว่ก็เป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นติดตามข่าวให้ดีครับสัปดาห์นี้เรื่องของวลาโฮวิชแล้วก็การปล่อยลูคาคูนะครับ ขณะเดียวกันครับเมื่อวานนี้เตียโกซิวาครับไปดู เอฟ วัน ที่ซิลเวอร์สโตนครับในรายการ British Grand Prix นะฮะนักข่าวก็ถามดีมากครับเรื่องเปาโลดิบาล่าครับจะย้ายมาอยู่กับเชลซีหรือเปล่าซิลวาบอกว่าผมเคยถามเปาโลดิบาล่าครับว่า ข่าวการย้ายมาเชลซีเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าแต่ว่าดีบาล่าไม่ตอบเขานะครับเขาเป็นผู้เล่นระดับท็อปครับเขาจะเป็นการเซ็นสัญญาครั้งสำคัญของเราตัวผมเองก็อยากให้มันเกิดขึ้นนะครับ ขณะที่ ที วาย ซี Sport ครับสื่อในอาร์เจนตินายืนยันว่าเปาโล ดีบาล่าเนี่ยจะไม่ย้ายไปเชลซีครับและเชลซีเองก็ไม่ได้สนใจนักเตะนะครับ ส่วนเปาโล ดีบาล่าเนี่ยปฏิเสธข่าวลือที่จะย้ายไปร่วมทีมเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้โดยยืนกรานผ่านหนังสือท้องถิ่นครับเขาบอกว่าผมมีแรงจูงใจสำหรับการปรีซีซั่นกับโรม่าซึ่งเราจะเริ่มต้นในวันจันทร์นี้ส่วนเรื่องอนาคตของผมเนี่ยผมมีความสุขที่โรม่าและผมจะยังอยู่ที่นี่ต่อนะครับ ก็ดูแล้วอาจจะยากหน่อยนะสำหรับทางด้านของเปาโล ดีบาล่าเพราะดูแล้ว action ของเขานี่ก็ไม่ได้มีความอยากที่จะย้ายมาอยู่กับเชลซีเท่าไหร่นะครับสำหรับทางเปาโล ดีบาล่านะครับ ขณะเดียวกันฮะก็ เรื่องของมอยเซสไคเซโดครับมีสื่อเจ้าเดียวเลยฮะที่รายงานเมื่อคืนนี้ก็คือทางเบนยาคอบส์ครับบอกว่าข่าวล่าสุดเกี่ยวกับการซื้อขายไคเซโดเนี่ยไม่ได้เน้นไปที่จำนวนเงินสุดท้ายเท่าไหร่ครับแต่เป็นเรื่องของโครงสร้างการชำระเงินครับแหล่งข้อมูลภายในระบุว่าเชลซีเนี่ยกำลังพยายามทำให้ราคาอยู่ในระดับประมาณแปดสิบล้านปอนด์ แต่หากการเจรจาเสร็จสิ้นเนี่ยมูลค่าจะอยู่ในช่วงหนึ่งร้อยล้านปอนด์จะทำให้เชลซีมีโครงสร้างการชำระเงินที่ดีกว่านะครับก็พูดง่ายๆว่าอยู่ที่การผ่อนจ่ายแล้วครับว่าจะเป็นกี่งวดนะออปชั่นอะไรยังไงเท่านั้นเองนะฮะสำหรับมอยเซสไคเซโดนี่ก็เป็นอีกดีลหนึ่งที่ต้องจับตาดูในสัปดาห์นี้นะครับ ขณะเดียวกันครับยูนิโอนเบอร์ลินครับกำลังจะได้ตัวดาบิดดาโตรโฟฟาน่าไปร่วมทีมแบบยืมตัวนะครับอันนี้เป็นสื่อจากบิลครับที่รายงานรวมไปถึง Sky Sport ครับจากฟลอเรียนเพทเทนเบิร์กก็รายงานว่าโฟฟาน่าเนี่ยจ่อไปยูนิโอนเบอร์ลินแบบยืมตัวครับการเจรจากำลังดำเนินอยู่และทุกอย่างแล้วเสร็จเร็วๆนี้นะครับ ฟาบริโซโรมาโนก็รายงานครับบอกว่าเชลซีเตรียมปล่อยโฟฟาน่าครับไปให้อูนิโอนเบอร์ลินหนึ่งซีซั่นครับแต่ไม่มีเงื่อนไขซื้อขาดหลังจากคว้าตัวมาจาก ทีมโมเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาแต่ใช้งานลงสนามไปเพียงแค่หกสิบแปดนาทีเท่านั้นนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีรายงานจากทางฝั่งของ Fox Sports ครับเป็นแลนดอนโดโนแวนครับอดีตนักเตะทีมชาติสหรัฐครับออกมาวิจารณ์คริสเตียนพูลิซิชที่เลือกไปอยู่กับ เอ ซี มิลานแทนที่จะย้ายมาเล่นในเมเจอร์ลีกนะครับขอโทษนะฮะ กูเป็นพูลิซิชกูก็ไม่ไปแหละครับถ้าอายุแบบนี้กูไปเล่นกับ เอ ซี มิลานดีกว่าครับอายุอย่างน้อยครับบ้าๆบอๆฮะสำหรับแลนดอนโดโนแวนนะฮะ ขณะเดียวกันฟาบิโซโรมาโน่ครับก็รายงานผ่านทาง YouTube ครับบอกว่าแองเจโลกาเบรียลนักเตะดาวรุ่งชาวบราซิลเนี่ยกำลังจะเป็นนักเตะของเชลซีครับจะมีการประกาศในเร็วๆนี้ครับและเอกสารทุกอย่างเสร็จสิ้นสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะนี่เป็นข่าวทั้งหมดครับที่นำมาฝากกันนะฮะเพื่อนๆชอบไหมครับกับการที่ถ้าเชลซีจะยื่นข้อเสนอซื้อตัวดูซานวลาโฮวิชมาร่วมทีมนะครับรวมไปถึง ติดตามนะฮะข่าวมอยเซสไคเซโดว่าจะเป็นอย่างไรครับแล้วก็วันนี้นะฮะเดี๋ยวลุ้นกันครับเชลซีจะเปิดตัวชุดแข่งแต่เชื่อว่าเพื่อนๆน่าจะเห็นเรียกว่าแพลมๆออกมาบ้างแล้วล่ะนะก็ถือว่าสวยงามครับเป็นในยุคของพวกเจลูก้าเวียลี่เดนิสไวท์นะครับใครมีความเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ